ที่ปากบอกว่ายุ่งยุ่งอ่ะยุ่งทุกวันยุ่งนู่นตรงนี้ทำอะไรละจ๊ะแต่ละวันกิ้วกิ้วสวัสดีค่ะดาวนะคะ ที่ดาวบอกว่ายุ่งยุ่งนะคะ แต่ละวันมันก็สลับกันเนาะบางวันก็ทำงานบ้านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบางวันก็จะถักโครเชต์ถ้าวันไหนมีแดดดาวก็ต้องรีบทำเลยค่ะยิ่งวันนี้นะคะ มีแดดทั้งวันเลยอันนี้เป็นวันจันทร์นะคะ ที่ดาวถักคิดมาก็เลยยุ่งนั่นแหละค่ะ พอดีพอดีนะคะ มันมีงานหนึ่งมันจะเสร็จดาวก็เลยพยายามจะทำให้มันเสร็จถักให้เสร็จนั่นแหละค่ะ แล้วก็เขียนรายลงรายละเอียดนะคะ แต่ละรายละเอียดของดาวมันค่อนข้างจะเยอะเนาะเพราะว่าดาวต้องบอกทุกขนาดทุกไซส์แล้วก็แต่ละรูปหรือว่าแต่ละหลักไงคะแต่มันก็เลยค่อนข้างจะยุ่งนิดนึงพอหลังจากงานเสร็จนู่นนี่นั่นอะไรเสร็จดาวก็ต้องมาถ่ายรูปนะคะ เวลาถ่ายรูปเราก็ได้ถ่ายสองแบบทั้งถ่ายแบบแค่ตัวเสื้อ แล้วก็ถ่ายออกมาว่าเวลาคนใส่แล้วมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ละตัวดาวก็จะใส่ออกมานะคะว่าอ่าด้านไหนเป็นยังไงแขนเป็นยังไงคอเป็นยังไงด้านหลังเป็นยังไง แล้วก็ลำตัวเป็นยังไงนะคะ มันก็คือต้องถ่ายหลายๆแบบหลายๆช็อตนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นว่าวันหนึ่งใช้เวลาถ่ายรูปนี่นานมากๆนะคะ บางทีก็มานั่งดูรูปโอ้ทำไมรูปมันเยอะจัง แต่ก็ต้องมานั่ง delete ออกนั่นแหละค่ะ แต่ก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมดเนาะพอเสร็จจากกงจากงานก็ไปปงแปลงลงแปลงล่างอะไรประมาณนี้ ไปตักคงตักข้าวกินนะจ๊ะเพราะว่าหิวจัดเวลากินข้าวทีก็บ่ายสองบ่ายสามนู่นละจ้ะอันนี้ข้าวเช้านะจ๊ะทุกคนค่ะ ไม่ใช่ข้าวเที่ยงนะจ๊ะเพราะว่ากินข้าวเช้านี่ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะ แล้วก็ตอนเย็นอาจจะกินจุ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊กนิดๆหน่อยๆนะคะ กับสาวน้อยนะคะ อาจจะไม่ได้กินเยอะอะไรเงี้ยก็ดีเหมือนกันนะคะดาวก็เป็นการลดข้าวไปในตัวนะคะ เพราะว่าดูจากตัวเองแล้วมันบวมจังเลยใส่ชุดเดทนี่ไม่เข้าเลยค่ะนะคะ ชุดเดทวันนี้บอกได้เลยว่าถักแล้วออกมาสวยแล้วก็เป็นตัวแรกของดาวด้วยนะคะเพิ่งไปถักนี่แหละก็ไม่รู้ว่าจะถักยังไงให้มันเข้าลงเข้ารูปให้มันวงมันเว้านะจ๊ะอันนี้เป็นการดีไซน์ของดาวเองนะคะ ถามว่าพี่ดาวได้งานมาจากไหนอะไรเงี้ยดาวไม่ได้งานมาจากไหนหรอกค่ะเป็นงานที่ดาวคิดออกมานะคะ แล้วก็ pattern นะคะ มันก็ดูที่ว่าดาวถักอะไรอันไหนเป็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพอถักเป็นปั๊บดาวก็จะเริ่มแล้วหรอว่าดีไซน์ออกมาว่าเออจะทำอันไหนมาเอ้ยจะทำลายอะไรทำเป็นตัวเดทหรือว่าเป็นตัวเสื้อแต่ลายนี้ดาวก็มันสวยดีนะ เดี๋ยวรอบหน้าดาวว่าจะไปเสื้อทำเสื้อแขนยาวแล้ว crop top ไว้ใส่ไปทะเลดีกว่าเนาะหรือว่าช่วง summer มันน่าจะสวย แล้วก็ไปหาสีพัดตรงพาสเทลมาเพิ่มอีกนะคะ คงจะสวยน่าดูค่ะ มื้อนี้ของดาวนะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้าที่ดาวทำตั้งแต่วันก่อนนะคะ แล้วก็ไก่นะคะ ชิ้นไก่นี่ก็คือหมักไว้ข้ามคืนเลยนั่นแหละดีมากเลยค่ะ เอาไปอบแล้วมากินโอ้ my god คือมันอร่อยสุดๆค่ะ คือหมักข้ามคืนว่ามันเข้าพริกเข้าผงเข้าเนื้อเข้าหนังมาก ก็คือกินแล้วต้องบอกได้เลยว่าอร่อยมากๆนะคะ พอกินเสร็จนู่นนี่นั่นเสร็จอะไรเงี้ยดาวก็ไปถึงเวลาไปรับน้องค่ะ ก็ไปรับน้องมาจากโรงเรียนจ้าพอกลับมาถึงนางก็มาทำงานคงงาน craft ของนางค่ะ เพราะว่านางเป็นคนชอบทำงาน craft มากเอากระดงกระดาษที่แม่ตัดนู่นตัดนี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเห็นไม่ได้เลยค่ะ เห็นนิดๆหน่อยๆก็คือมามิคะหนูขอทำ craft ได้ไหมคะหนูอยากทำนู่นทำนี่ทำ ดี ไอ วาย อะไรอย่างเงี้ยดาวก็เลยบอกแล้วแต่ลูกเลยจ้าก็เวลาทำนะคะดาวก็บอกให้ให้น้องระวังเวลาทำอ่า hot glue นะคะ หรือว่ากาวร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่นางก็โตแล้วเนาะแปดขวบก็คือสามารถทำนู่นทำนี่ได้นะคะ นางยังมีความคิดออกมาว่ามามีเดี๋ยวหนูจะถ่ายรูปลุงนี่ลงในช่องของหนูนะมามีทำช่องให้หนูหน่อยนะ เดี๋ยวหนูจะลองทำคงทำครับเล็กๆน้อยๆแล้วหนูก็จะลงช่องของหนู เออ มีแบบว่าอยากเป็นแบบอะไรอะ creator แล้วนะลูกสาวดาวเนี่ยเริ่มแล้วพอเห็นกล้องไม่ได้นะคะ ก็มีส่งยิ้มนิดๆหน่อยๆแต่ว่าวันไหนอารมณ์ไม่ดีไม่ตามใจนางนางก็จะแบบหน้าบูดหน้าบึ้งนะคะ แต่ก็น้อยมากๆค่ะช่วงนี้พอรู้ว่าเธอมีช่องของตัวเองนะ โอ้ยรีบไปส่องใหญ่เลยค่ะ วันนี้มีกี่คนมีกี่คนดาวอยากจะหัวเราะว่าหนูยังไม่ได้ทำอะไรลงเลย มันจะมีคนเพิ่มได้ยังไงลูกนางก็หัวเราะคิกคิกคิกยังแอบเช็คนะคะ เช้าเย็นเช้าเย็นก็คือตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนแล้วก็ตอนเรียนนางกลับมาจากโรงเรียนนั่นแหละค่ะเออความคิดของนางก็คือเริ่มและเริ่มจะช่วยแม่ทำงานแล้วใช่ไหมก็ดีเหมือนกันค่ะ ถ้าช่วยแม่ทำเงินได้นะคะมามีก็จะขอหอมแก้มสักร้อยฟอกเลยจ้าทำได้หรือไม่ได้อันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของอนาคตเพราะว่าดาวที่ลงคลิปไปนะเพราะว่าดาวอยากเก็บไว้เป็น memory ไงก็เลยไปไว้ในช่องน้องอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบเปิดก็จริงแต่สำหรับเด็กไงคะก็เลยไม่ค่อยได้ให้เข้าไปดูไม่ค่อยได้เข้าไปทำนั่นแหละนั้นเข้าไปดูนะคะ ไปดูก็แบบเป็นวิวสองวิวแค่นั้นแหละค่ะก็ไม่มีเพิ่มอะไรเนาะเพราะว่าไม่ได้เข้าไปทำไม่ได้ไปลงวิดีโออะไรอย่างเงี้ยแม่เก็บไว้เป็น memory ลูกลูกก็ตื่นเต้นว่าหนูมีช่องของตัวเองนะคะอ่ะพอคุยไปคุยมายาวแล้วนะคะเนี่ยก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะไปทำกับข้าวให้น้องกินก่อนนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะทำกับข้าวอะไรให้น้องกินก็ไม่พ้นพาสต้าเหมือนเดิมหรือนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพิซซ่าก็ได้เดี๋ยวไปเปิดตู้เย็นก่อนสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ไปก่อนนะบ๊ายบาย